สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บค่ะ เดี๋ยววันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนู แกงฟักทองใส่หมูสามชั้นทานกันนะคะ ทำแบบบ้านๆเหมือนเดิมค่ะ สไตล์สาวจ๋าเลยนะคะทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ใส่กะทิเล็กน้อยนะคะ แกงฟักทองใส่หมูสามชั้นอร่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ กระทะร้อนดีแล้วใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมเลยจ้ะ ใส่กะทิลงไปผัดกับพริกแกงเลยนะจ๊ะสาวจ๋าใช้เป็นกะทิกล่องจ้า เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยจ้ะ พริกแกงหอมดีแล้วนะคะ ใส่หมูที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปผัดกับพริกแกงเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปเลยจ้ะ น้ำดู ตามด้วยน้ำเปล่าจ้ะ ปิดฝาตั้งให้กระทะเดือดดีถึงจะใส่ฟักทองนะคะ กระทะก็เดือดดีแล้วนะคะ ใส่ฟักทองที่เราหั่นแล้วก็ล้างไว้ ใส่ลงไปเลยจ้า ปิดฝาตั้งกระทะเคี่ยวฟักทองให้สุกดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยจ้า ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ เหยาะน้ำปลาลงไปจ้า รสชาติปรุงได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ จากนั้นก็ ตั้งกระทะต่อเคี่ยวให้ฟักทองอ่อนตัวลงอีกจ้า ฟักทองยังไม่อ่อนเท่าไหร่นะคะเนี่ย ฟักทองก็อ่อนได้ที่แล้วนะคะ รสชาติก็อร่อยกลมกล่อมถูกใจแล้วจ้า ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ใบโหระพาลงไปเลยจ้ะ เพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมนะคะ ปิดเตาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ แกงฟักทองใส่หมูสามชั้นนะคะ หอมๆยั่วๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ